A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 0819205353 หรือ 0989655964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้จะพามาทานหมูปิ้งเจ้าเก่าแก่ที่ร้านนี้เลยค่ะ หมูปิ้งลุงอ้วน ร้านหมูปิ้งลุงอ้วนเปิดมาแล้วกว่า 35 ปี ตัวร้านตั้งอยู่ในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 15 เข้าไปจนสุดซอยเลยนะคะ เดินต่อไปอีกนิดจะสังเกตเห็นร้านอยู่ทางซ้ายมือค่ะความเด็ดของหมูปิ้งร้านนี้ก็คือ ทางร้านจะใส่เนื้อสันคอที่มีลักษณะของลายหินอ่อนที่มีมันตัดกับเนื้อเวลาเคี้ยวจะได้สัมผัสของความมันและนุ่มและทางร้านยังหั่นผังผืดออกก่อนที่จะนำไปหมักน้ำแข็งนานถึง 12 ชั่วโมงแล้วถึงค่อยเอาไปเสียบไม้จากนั้นก็นำไปแช่น้ำแข็งอีก 12 ชั่วโมงเพื่อให้เนื้อหมูเซ็ตตัวติดไม้และยิ่งไปกว่านั้นทางร้านจะใช้ถ่านที่ส่งตรงจากนครสวรรค์เลือกเฉพาะไม้ยืนต้นและเอาแต่กิ่งที่ตกลงมาจะไม่เอาไม้ที่ตัดมาใช้เมื่อนำหมูไปปิ้งบนถ่านไม้นี้จะทำให้ได้ความหอมและปลอดภัยปิ้งกลับไปกลับมาทำให้เนื้อหมูนั้นนุ่มไม่แข็งและยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วที่ใช้เวลาเคี่ยวนานถึง 12 ชั่วโมงทำให้ได้ความละมุนของน้ำจิ้มเข้ากันแบบสุดๆเลยล่ะค่ะบอกเลยนะคะว่าอยากให้ลองมาทานหมูปิ้งร้านนี้จะรู้เลยว่าต่างจากหมูปิ้งทั่วๆไปยังไง ร้านหมูปิ้งลุงอ้วนเปิดขายตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาและจะกลับไปเปิดที่เดิมที่สีลมเวลา 22 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกาสามารถสั่งตามแอปพลิเคชันสั่งอาหารหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-999-6997 หรือ 083-330-2209 นึกถึงหมูปิ้งรสเด็ดต้องร้านหมูปิ้งลุงอ้วนรับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm